ไข่
ค่ะ
น้ำมันพริกเผา
ค่ะโอ้โห นี่
ตัวใหญ่นะไม่ใช่ตัวเล็ก เอาดูนะครับ
ค่ะ โอ้
ของร้านนี้ไม่ค่อยเขาเรียกอะไรใส่ไม่หวงของ
ค่ะไม่หวงควายนะคะ นี่ เมนูนี้โอ้โหน่ากินจริงๆคุณผู้ชม
สุดเบอร์
สุดๆเลยค่ะ
ต้องบอกว่าสุดเบอร์
ลูกค้ายืนรอเลย นี่ค่ะ ขายในราคา ถุงละ100 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ โอ้ มาแล้วค่ะ โอ้ยน่ากินมาก
ตักแล้ว100ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
สุดๆค่ะดูเนื้อเลยคุณผู้ชมเมนูอะไรคะพี่เอก
เป็นปูดำนะครับผม ปูผัดผงกะหรี่ครับ
ปูผัดผงกะหรี่นะคะอันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
เป็นปูดำนะ
ค่ะ
น้ำมันพริกเผา
อ๋อน้ำมันพริกเผาค่ะ ใช้เป็นปูดำเลยนะคุณผู้ชม
ปูดำนะไม่ใช่ปูม้าอันนี้เป็นปูที่ดีที่สุดแล้ว
ค่ะ ค่ะ เป็นกระเทียมลงไปค่ะโห
กระเทียมไทยนะจ๊ะ
ค่ะ
กระเทียมจีนมันจะ
นี่
ความหอมไม่ค่อยถึง
ค่ะโอ้ แค่กระเทียมลงไปก็น่ากินแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่ ต่อไปเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะพี่เอกหัวหอม
หอมครับ
ค่ะ
หอมหัวใหญ่นะครับ
ตลาดคาวบอยมวกเหล็กนะคะมีทุกวันอังคารค่ะ กับข้าวเสร็จนี้ไม่รู้กี่โมงเนี่ยพี่เอก4 โมงเย็นเนาะ
4 โมงเย็นเสร็จ
ค่ะถ้าบ่าย 3น่าจะไม่ทัน <laughs> อยู่จนถึง 2 ทุ่มไหมคะ
เอานะ เดี๋ยวนี้ทุ่มหนึ่งก็หมดแล้ว
โอ้ยทุ่มนึงหมดแล้วคุณผู้ชม
เว้นแต่ว่าฝนตกนะ
ค่ะ
ถ้าฝนตกก็บ้านใครบ้านมัน
<laughs> ใส่น้ำลงไปค่ะ
ปูมีนะ ปูจ้ะ ใช้ตัวนี้นะ
ซอสหอยค่ะ ใช้วัตถุดิบดีเลยนะคุณผู้ชม
ไม่ใช้นะไอ้กระปุก
ไม่ได้ใช้เป็นพวกแกลลอนอะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชม
แกลลอนพลาสติกอันนี้ไม่เอา
ใช้แบบนี้เลยนะคะสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะยี่ห้อเนี้ย <laughs> ใช้มาหลายปีแล้วนะคะโอ้โห
ใช้มาหลายปีแล้วน่าจะลดให้มั่ง
ซอสหอยค่ะใส่ลงไปค่ะ นี่
ความหอมจะมาหน่อยนะ
ค่ะ อันนี้คืออะไรคะเบก
ผงกะหรี่ครับ
ผงกะหรี่ลงไปค่ะคุณผู้ชม นี่
ไม่มีผิดมีถูกนะบางคนก็จะผัดแบบไหนก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะสูตรใครสูตรมันนะคะ
บางคนจะดราม่าห้ามดราม่าครับ
ค่ะ
ไม่มีผิดมีถูกสุดท้ายอยู่ที่รสชาติครับ
นี่ ผงกะหรี่ค่ะโอ้โหหมดเป็นขวดเลยนะคุณผู้ชม
ส่วนไม่ใหญ่
นี่ไงหอมแล้วค่ะ อือหือ ปรุงรสค่ะ รสดีนะคะ นี่เป็นน้ำตาลนะคะ
ไม่ใช่ชูรสนะอย่าไปดราม่าชูรสนะ
น้ำตาลนะคุณผู้ชม
ผมโดนดราม่าชูรสอยู่
<laughs> น้ำตาลน้ำตาลนะคะน้ำตาล
เดิมนะครับ
นี่ค่ะ
เด็กสมบูรณ์เหมือนเดิม
ค่ะ โอ้ ร้านนี้เขาเครื่องแบบถึงจริงๆค่ะ คัดสรรวัตถุดิบด้วยค่ะ
ผัดอะไรก็ฉุนไม่มีพริกแกงฉุนเลย
ค่ะ
แปลกนะ
<laughs> มาแล้วค่ะ
ไข่ๆเลย
ปูดำไข่ๆเลยค่ะคุณผู้ชมโอ้โห นี่
โต
โอ้ โอ้โหดูดิคุณผู้ชมดูดิโอ้โห แบบนี้เลยค่ะ อือหือกี่โลคะเนี่ยพี่เอก
อันนี้อยู่ประมาณ7 โลครับ
7 โลค่ะกระทะนี้นะคะ นี่ค่ะโอ้โห
ปูดำเนี่ยโลนึงไม่ต้องถามแพงไหม
ค่ะ ค่ะไม่ต้องสืบ <laughs> โอ้
ปูแล้วมันไม่ใช่ปูต้องบอกนะครับว่าที่ร้านไม่ได้ใช้ปูฟิตนะ
ค่ะ ค่ะใช้เป็นปูสดเลยเหรอคะโอ้โห
ปูสดครับตรงจากมหาชัยเลย
ค่ะ
ไม่มหาชัยก็จันทบุรีมีสองที่
ค่ะ เมนูนี้มีทุกวันไหมคะพี่เอก
จริงๆช่วงนี้ผม เอาเป็นว่าเดือนหนึ่งผม จะไม่มีอยู่ไม่น่าจะเกิน5 วัน
โอ
เพราะว่าผมปลูกกับ
้ ค่ะค่ะ
มันจะเรียกไงแพรหรือก็ไม่ใช่
ค่ะ ถ้าใครมาเจอเมนูนี้ถือว่าโชคดีนะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่ได้มีประจำนะคะ แล้วเมนูนี้ตักยังไงพี่เอก
ถุงละ100เองครับ
ถุงละ100 บาทเองโอ้นี่
เอาว่าในร้านอาหารมันขายไม่ได้
ใช่ค่ะปูดำแพงมากนะคุณผู้ชมพี่เอกขายนะคะถุงหนึ่งละ100 บาทนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำลงไป
ร้านอาหารยังไงก็ขายไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าจะไปเจออย่างบางที่อ่ะ
100 บาท
อันนี้ผมไม่ได้ไปขิงเขานะ
ค่ะ
บางทีไปเจอปูฟิตอ่ะแล้วไปเจอบอกว่าไม่มีเนื้อเนี่ย
ค่ะ
มันไม่แปลกเพราะว่ามันเป็นปูฟิตแต่อย่างของผมเนี่ยเดี๋ยว
อ๋อ ค่ะ
ให้สุนิสาชิม
อืม
ผมว่าผมไม่แพ้นะ
นี่ หอมๆเลยค่ะ
ถ้าถามว่าอีกนานไหม พี่5 นาทีพี่รอผมหน่อย
5 นาทีนะคะ อันนี้อะไรพี่เอก
เป็นไข่นะครับ
ค่ะ
ไข่
ค่ะ
น้ำมันพริกเผา
ค่ะโอ้โห นี่
ถ้วยใหญ่นะไม่ใช่ถ้วยเล็ก เอาดูนะครับ
ค่ะ โอ้
ของร้านนี้ไม่ค่อยเขาเรียกอะไรใส่ไม่หวงของ
ค่ะไม่หวงของไม่หวงเครื่องค่ะคุณผู้ชม
ไม่หวงเครื่อง
ค่ะ
ห้ามเสียหน้า
ค่ะ <laughs>
ผมขายนานนะอาศัยขายนานนะ
ค่ะ น่ากินจริงๆคุณผู้ชมเนาะใส่พริกลงไปนะคะ น่ากินจริงๆคุณผู้ชม ต่อไปนะคะ นี่ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะจริงๆ
ตั้งโหครับ
ตั้งโอนะคะ โอ้ หอมมากค่ะ เมนูนี้โอ้โห น่ากินจริงๆคุณผู้ชม
สุดเบอร์
สุดๆเลยค่ะ
ต้องบอกว่า
ลูกค้ายืนรอเลย นี่ค่ะ ขายในราคา ถุงละ100 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ
ไงต้องชี้แจงนะครับว่ามันเป็นปูสดและเป็นปูดำ
ค่ะค่ะ
ที่ราคาประมาณนี้
100ก็ไม่แพงนะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นปูดำนะคะแล้วดูวัตถุดิบ ที่ใช้โอ้โห น่ากินมากค่ะ โอ้โห มาแล้วค่ะ โอ้ยน่ากินมาก
อืมตักแล้ว100ใช่ไหมพี่เอก
ใช่ครับ
สดๆค่ะดูเนื้อเลยคุณผู้ชม
อ๋อ เป็นปูดำนะครับผม ผัดผงกะหรี่
น่ากินมาก นี่ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ100 บาท ค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
ได้เยอะนะครับถุงใหญ่นะครับ100 บาท
นี่100 บาทนะคะ คุณเอกผัดเผ็ดอาหารป่านะคะที่ ตลาดคาวบอยนะคะมาอุดหนุนกันได้เลยนะคะทุกวันอังคารนะคะนี่เลยสั่งไปแล้วนะคะ100 บาทเดี๋ยวเรามาชิมกัน นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวขอชิมน้ำก่อน โคตรหอมอ่ะจริง
130ครับใหม่ๆเลย ยังไง
อร่อย แค่น้ำซุปก็อร่อยแล้ว ขออนุญาตใช้มือนะคะ ดูเนื้อดินี่เลย เนื้อโคตรแน่นอ่ะ
ปูเขาสดนะครับ ปูทางร้านพี่เอกเขาสดไม่ใช้ปูฟิตนะครับผม
สดมาก อร่อยมาก อร่อยมากค่ะมากินกัน
อร่อยบอกอร่อยนะ
ไม่หวาน
ไม่หวานมาก ครับ